วันนี้เรามาอยู่กับแจ็คเดอะริปเปอร์ใน Identity V นะครับ หลังจากที่ผม เล่นตัว Survival ไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมา เล่นเป็นตัว Hunter กันบ้างนะครับ อุ๊ย อยู่นั่น เจอพอดีเลย ไปไหน ทำไร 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 เฮ้ยวืด มาโดน นั่งไปเลย เจอไวครับ ต้องวนแถวนี้แหละครับ เพราะยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยแน่นอน อยู่ไหนกันเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ ไปไหนกันหมดเนี่ย ต้องเฝ้าไว้ก่อนครับ ยังไงก็ต้องมีคนมาช่วยแน่นอน อ่าน่ามาละ ไปได้ไม่ไกลหรอก ไปได้ไม่ไกลหรอก โดนหมอกไป รอล้มครับ โอ้ทีเดียวสองเครื่องเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเก็บนักจิตวิทยาไปก่อนตัวแรก ล่าคนต่อไป นั่นไงวิ่งอยู่ใครน่ะ อ่า มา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  เจอหน่อย เจอหน่อย หมอกไป ไม่โดน ตอนนี้แหละ จังหวะนี้ ชาร์จเข้าไปเลย โดนไปก่อนหนึ่งแผล ไม้ ไม้ เฮ้ย เฮ้ย พลาด โดนไม้ไปละ อือหือ ได้ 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 นักเขียนนิยาย นักเขียนนิยาย ไล่นักแต่งเพลงก่อน หมอกไป ล่วงไปแล้วครับ ไปนั่งเลย แสบนัก เมื่อกี้เห็นนักเขียนนิยายแถวนี้ มันต้องมาช่วยเพื่อนแน่นอน เดี๋ยวรอ รอดักเลย นี่มาละ ช่วยเลยมาดิ มาดิ เอาดิ เอาดิ ได้หมอกแล้วยังได้ นักเขียนนิยายแผลหนึ่งด้วย อืม หลบหลังไม้ เก็บคนนี้ก่อน มาต่อเลย เอ้ย อยู่ตรงนี้เองเหรอ ไปช่วยแล้วครับ อืม ผู้ป่วย มา นักเขียนนิยายก่อน นี่ คนนี้แสบสุด แล้วต่อไปก็ผู้ป่วย นั่งคู่ไปเลย นั่งคู่ไปเลย อุ๊ย อื้อหือ ไม่ทันเห็น ได้เลย ได้เลย ถ้างั้นเอาไปก่อนเลย ไป ไป ไปเลย อยู่ไหน อยู่ไหน อ่า อืม หมอกไป นักแต่งเพลงไปนั่งเลย โอ้ มีคนมาช่วยผู้ป่วยแล้วครับ มา ขอนักเขียนนิยายก่อน อืม ไม่โดน ไป ล้มไปเลย เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปไล่ผู้ป่วยต่อ ยังไง เอาดิ เอาสิ เอายังไง จะเอายังไง จะไปไหน กลับไปร้านนักเขียนนิยายก่อน ลุกแล้วครับ ไม่น่าจะอยู่ตรงนี้ละ หนีไปแล้วครับ นี่รอยเท้าอยู่นี่ น่าจะไปช่วยผู้ป่วยนะครับ ไม่เป็นไร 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 อยู่ตรงนี้ อืม โอ้ย สลับตัว ตีไปก่อน มา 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 จะหนีไปได้สักแค่ไหนกันเชียว ไปไหนละ อืม เสร็จ เสร็จ อ้าว แล้วยอมแพ้ไปเลย มา ด่านสวนสนุก เป็นด่านที่ผมชอบเลยนะครับ เดี๋ยวหาแถวนี้ก่อน มันต้องมีบ้างแหละ ปกติตอนผมเล่นเซิร์ฟผมก็ชอบ อยู่แถวเนี้ยแหละครับ เกิดบ่อยมาก อะ ปั่นไฟอยู่นี่นี่เอง เอาหมอกไปก่อน ขุดหลุมหนีเหรอ ได้ อุ๊ย ไป เอาวิ่งติด เอาวิ่งติด วิ่งติดก็โดนไป โอ้ยคนป่าวุ่นวายอะไรแถวนี้เนี่ย เอาลงไปก่อน เดี๋ยวเอาคนขุดนักวิ่งก่อนครับ ผมเห็นอยู่ เนี่ย คนป่า วนอยู่แถวเนี้ย น่าจะรอช่วยนั่นแหละ มาสิ มาสิ จะเอายังไง จะเอายังไง เนี่ยแหละครับ ผมก็จะเฝ้าตรงนี้แหละครับ ไป อืม ไม่โดน เอาสิ วนมาวนกลับอะ เอายังไงอะ เอาสิ เอาสิ แข่งกันเลยไหมล่ะ เอาเลยมา จะยังไง อ่า คนขุดขึ้นเฟสสองแล้วครับ ถ้าช่วยนั่งอีกครั้งก็บินแล้วครับ เอาดิ เอาดิ เอาช่วยเลยมาดิ อุ้ย โอ้ แล้วปลาหมอไปไหนแล้วเนี่ย ไป ยังไงก็ไม่รอดครับ เอาแล้ววิ่งติดด้วย อืม เอาไปก่อนดอกหนึ่ง ไล่คนขุดต่อครับ อืม ล้มมาละ อืม อืม ทำไร ทำไร เอาตัวนี้ไปนั่งก่อน เครื่องปั่นไฟเหลือสามเครื่อง พอได้อยู่ครับ แล้วก็ผู้รอดชีวิตอีกสามคน มาคนป่าต่อเลย ไป อืม พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แล้วก็ติด พรุ่งนี้แล้วก็ติดอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยไป ไป ไปนั่งเก้าอี้อีกคนนึงเลย ปั่นเสร็จอีกเครื่องละ อยู่ไหน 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 ไม่มีคนมาแถวนี้เลยเหรอเนี่ย สงสัยคนอยู่ข้างนู้นกันหมด อ่ะมาละ มา หมอกไปก่อนทีนึง ไปช่วยสิ ไปช่วยดิ ไปช่วยสิ นี่ก็นั่งไป อีกคนนึง เดี๋ยวนะ ทนาย ทนายอยู่ไหน อ๋อ ไปช่วยแล้ว ทนาย ทนาย ทนายโดนไปก่อนทีนึง เดี๋ยวต้องไปไล่ฝั่งนู้นครับ ว้าไปเลย ชาร์จไปไง ทนายไปนั่งก่อน คนป่าบาดเจ็บอยู่ยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะครับ เอาไปช่วยนักข่าวละ อยู่ไหนเนี่ย เอาแล้วไปช่วยทนายคนละ เอาไปก่อน ไปเก็บคนป่าก่อน น่าอยู่แถวรถไฟนะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นหลังแวบๆ นี่ไง ใครเนี่ย อ่า ทนาย ทนาย เฮ้ย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เจอละ นักข่าว จะเอายังไง จะเอายังไง อืม เอ้า หมอกไม่โดนอีก น่าจะขึ้นรถไฟหนี ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เดี๋ยวตามครับ งั้นน่าจะจอดตรงนี้แหละ ทีนี้ไล่ง่ายครับ อยู่ใกล้ๆ จะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน หมอกไม่โดน อืม อ่า วางไม้ วางไม้ พุ่งเหรอครับ พุ่งเหรอ อ่า โดนช็อกไปนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทนาย สองเครื่องก่อน ปั่นไฟอยู่หรือเปล่า ไม่มีเครื่องสั่นนะครับ อาจจะกำลัง วิ่งอยู่ ต้องกลับนั่งก่อน เราไปล่าทนายต่อครับ น่าจะกำลังวนหาหลุมอยู่นะครับ ผมจะต้องหาหลุมให้เจอก่อนที่ ทนายจะไปเจอ อ่า อยู่ตรงนั้น แต่ตรงแถวนั้นก็น่าจะมีหลุมอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าหลุมอยู่ตรงไหน เอ้ย รอยเท้าอยู่ตรงนี้ ไปไหน อ่า มา มา เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีหลุมหรือเปล่า อุ๊ย มีหลุมแล้วปาหมอกไปเลย เรียบร้อย กระเด็นเลยครับ อืม ทีนี้มันก็ไม่รอดละ ไปเลย บินไปเลย เรียบร้อย เก็บสี่คน